Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Thailand E-commerce Trend สองพันยี่สิบเอ็ด โดย ไพรซ่า ตอนจบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้ง ไพรซ่า ครับ ใน อี พี นี้นะครับ จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ ที่ผมจะขมวดปมของ e-commerce Trend ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กันอีก สอง เทรนด์ ผมเล่าเทรนด์ที่ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วใน สอง episode ก่อนหน้านะครับ เทรนด์ที่ สี่ ที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ From Influencer Marketing to Influencer Commerce นะครับ การตลาดเนี่ยนะครับของ Influencer ในปีที่แล้วนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนไปครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากเดิมทีนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยเป็นปีที่มีการเติบโตของ Influencer Marketing อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์นะครับ ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยช่วงประมาณสัก quarter สองเนี่ยนะครับ มีการเติบโตของ Content Creator สูงมากเลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยพอเกิดการล็อกดาวน์แปลว่าพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่กับที่บ้านมากขึ้น พออยู่ที่บ้านมากขึ้นเนี่ยนะครับพฤติกรรมก็อยู่กับแพลตฟอร์มมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับอินเทอร์เน็ต ผ่าน Smart Device ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่าแล็ปท็อปเป็นต้นนะครับ มากขึ้นอย่างนัยสำคัญนะครับ stat หลายๆตัวชี้ไปในทิศทางเดียวกัน และมากกว่านั้นนะครับ Content Creator หลายๆคนนะครับก็แจ้งเกิดกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงโควิดแบบนั้นนะครับมีการเติบโต follower โอ้โหอย่างมากในช่วงโควิดแบบนั้นนะครับจนมาตอนนี้นะครับ ตัวหนึ่งที่นักการตลาดต่างตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะการทำการตลาดปีที่แล้วเนี่ยที่ลองการทำการตลาดกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับเล็กที่เรียกว่า nano influencer หรือเป็นระดับใหญ่ขึ้นมาระดับ micro macro จนระดับ top star เนี่ย เฮ้ยมันก็ได้ reach ได้ awareness ดีนะ แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่าการที่นักการตลาดหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยเลือกที่จะทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยมันจะสามารถสร้างให้เกิดยอดขายให้กับธุรกิจแบบจับต้องได้วัดผลได้อย่างจริงแท้แน่นอนหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การสร้าง awareness ให้คนพูดถึงแต่เพียงอย่างเดียว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นปีที่จะวัดกันเลยทีเดียวนะครับว่าการทำการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้เนี่ยนะครับมันจะสร้างยอดขายได้หรือเปล่านะครับขอ cross มาถึงสิ่งที่ ไพรซ่า ทำนะครับ ไพรซ่า เนี่ยเราก็มีทำแพลตฟอร์มที่เป็น Influencer Marketing Platform นะครับที่เราเองเนี่ยนะครับมีการวัดผลไปจนถึงปลายทางเลยทีเดียวนะครับเพราะสิ่งที่ ไพรซ่า มีอยู่เนี่ยนะครับคือเรา Connect เชื่อมต่อไปกับช่องทาง e-commerce หลากหลายแพลตฟอร์มชั้นนำทั่วประเทศไทย นะครับแปลว่าเราเองเนี่ยเมื่อเราทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยที่ทำงานกับเราสร้างแคมเปญการตลาดที่ทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์ไม่ว่าจะในระดับไหนนะครับจะสามารถวัดผลได้ถึงยอดขาย นะครับเพราะเรามีการ tracking ต่างๆตั้งแต่ต้นกระบวนการไม่ว่าจะเป็น reach awareness จนถึงยอดขายเลยทีเดียวว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ยเวลาทำ YouTube ออกมานะครับมีการเล่ามีคนดูเป็นแสนคนมีคนคลิกสินค้าสนใจอยากจะซื้อกี่คนและคลิกไปเสร็จปุ๊บแล้วซื้อหรือเปล่าซื้ออะไรยอดขายกี่บาทแบบนี้เราวัดผลได้หมดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวที่เราพยายามสร้างขึ้นมาในปีที่แล้วและปีนี้แหละระบบเราพร้อมแล้วที่จะ เอา solution ตัวนี้เนี่ยส่งต่อให้กับธุรกิจเพื่อมาทำการตลาดและวัดผลยอดขายได้อย่างจริงแท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาคุยกับทาง ไพรซ่าได้นะครับอันนี้แหละเป็นตัวที่ผมชี้ให้เห็นถึงเทรนด์อย่างชัดเจนเลยนะครับ หลากหลายแบรนด์ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับก็มีการถามถึงว่าเอ๊ะปกติทำการตลาดกับอินฟลูเอนเซอร์ แบบนี้เนี่ยนะครับหลักๆมันก็วัดผลได้แต่ engagement หรือ reach แบบนั้นนะครับทำยังไงดีถึงจะวัดยอดขายได้ซึ่งผมขออ้างถึงเทรนด์ของการค้าออนไลน์ที่ประเทศจีนนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่าอีคอมเมิร์ซที่ประเทศจีนเนี่ยแซงหน้าประเทศไทยไปประมาณสักสามปีนะครับผมอ้างถึงข้อมูลตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้มาจาก South China Morning Post นะครับที่เขาไปเก็บ stat มานะครับว่านักการตลาดนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับเขามองช่องทางการทำการตลาดแบบดิจิทัลแบบไหนนะครับที่ส่งผลได้ถึงยอดขายได้ดีและเขาเลือกที่จะให้น้ำหนักกับช่องทางไหนที่สุดผลปรากฏว่านะครับช่องทาง เค โอ แอล นะครับหรือ Key Opinion Leader หรือการทำการตลาดแบบ Influencer นี่แหละได้รับความนิยมที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวจากธุรกิจนะครับเพราะว่าที่จีนพิสูจน์แล้วครับ ว่าการทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะผลักดันวัดผลออกมาเป็นยอดขายได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอย่างเทรนด์ที่ผ่านมาอย่างกระแสที่ผ่านมาที่เพิ่งมีไปเนี่ยก็อย่างพิมรี่พายในประเทศไทยนะครับที่โอ้โหขายทุกอย่างทำไลฟ์ได้สนุกสนานมากๆนะครับปีนี้แหละจะเป็นปีที่แบรนด์หลายๆแบรนด์ ธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับจะเริ่มพยายามสร้างช่องทางของตัวเองนะครับทำไลฟ์ต่างๆเพื่อที่จะ convert คนให้เกิดการซื้อขายผ่านช่องทางของตัวเองมากขึ้น ไปดูกันที่เทรนด์สุดท้ายนะครับเทรนด์สุดท้ายที่ผมจะปิดท้ายกันผมเรียกมันว่า convergence of platform นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับจะเป็นปีที่เราจะเห็นแพลตฟอร์มดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆพยายามขยายตัวครับ ขยายตัวทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นจุดกำเนิดของตัวมันเองนะครับยกตัวอย่างแบบนี้ครับ พฤติกรรมของ ผู้บริโภคทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อใช้เวลาอยู่กับบนอินเทอร์เน็ต ใช้เวลาอยู่กับพวก smart device เนี่ยเราล้วนแล้วแต่ใช้เวลาอยู่กับดิจิทัลแพลตฟอร์มซะเป็นส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะค้นหาสินค้าก็ใช้ Google เราอยากจะ Connect เชื่อมโยง ติดตามข่าวสารก็ใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับ อย่าง Facebook ก็เริ่มจากเป็น media Instagram นะครับ Google เริ่มจากเป็น Search ไลน์ เริ่มต้นจากการเป็น Chat Application นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มกลุ่มที่เป็น media พอมาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นประเภทของ e-commerce บ้างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Lazada เป็น Shopee หรือเป็น เจ ดี นะครับ อันนี้เป็นจุดกำเนิดของแพลตฟอร์มที่โตมาเป็นแบบ e-commerce นะครับ แพลตฟอร์มอีกประเภทหนึ่งนะครับ อย่างธนาคาร ธนาคารทุกวันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่พยายามทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์มนะครับ สร้าง K K-Bank ก็มี K Plus เอส ซี บี Easy นะครับ หรืออีกแพลตฟอร์มประเภทหนึ่งก็คือแพลตฟอร์มโลจิสติกนะครับ อย่าง Grab หรือ Gojek หรือ Line Man นะครับ แพลตฟอร์มที่ผมอ้างถึงเล่าถึงไปทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ย ถ้าไล่กระบวนการกันดีๆนะครับ ตั้งแต่ต้นกระบวนการจนจบกระบวนการเนี่ย มันจะไล่เป็น ห้า ขั้นตอนลักษณะนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ที่ผู้บริโภคมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็คือแพลตฟอร์มประเภทของ media นะครับ เวลาเราอยากจะซื้อสินค้าเราก็เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับ media ก่อน เข้าไป search Google ก่อน เข้าไปไถดูใน Facebook ก่อนว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจ เข้าไปพิมพ์ค้นใน Facebook นะครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มประเภทที่หนึ่ง พอเรามีปฏิสัมพันธ์กับ media เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นแพลตฟอร์มประเภทที่สองติดตามกันมา ก็คือแพลตฟอร์ม Advertising นะครับ ใน Google ก็จะมี Google Ad Facebook ก็มี Facebook Ad นะครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่เป็น media กับ Advertising เนี่ยค่อนข้างคาบเกี่ยวกันครับ เวลาคนทำแพลตฟอร์ม media ก็จะทำแพลตฟอร์ม Advertising ขนานกันไปด้วยครับ เพื่อที่จะใช้แพลตฟอร์มของ Advertising เนี่ยเป็นตัวในการ generate revenue สร้างรายได้นะครับ แพลตฟอร์มประเภทที่สาม คือแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับ แพลตฟอร์มประเภทที่สี่ คือ payment แพลตฟอร์มประเภทที่ห้า คือหลังจากเราจ่ายตังก็จะมี logistic แพลตฟอร์มมาส่งสินค้าหาเรา เทรนด์สำคัญของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือว่าแพลตฟอร์มทั้ง ห้า ประเภทนี้เนี่ยที่มันมีจุดกำเนิดแตกต่างกัน มันจะพยายามขยายตัวนะครับ ขยายตัวขึ้นและขยายตัวลง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แพลตฟอร์มอย่าง e-commerce อย่าง Lazada หรือ Shopee ปัจจุบันขยายตัวทำทุกสิ่งที่ผมพูดถึงไปแล้วครับ Lazada กับ Shopee ทำตัวเองเป็น media ด้วยครับ มี Lazada Live มี Shopee Live นะครับ ทำตัวเองเป็น Advertising ด้วยครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าอยู่ใน Lazada กับ Shopee ก็ยิง ad ผ่านแพลตฟอร์ม Lazada กับ Shopee ได้ ทำตัวเองเป็น Payment Platform ด้วยครับ มี Wallet เป็นของตัวเอง Lazada มี Lazada Wallet Shopee มี AirPay รวมทั้งอันที่สำคัญเลยทำตัวเองเป็น Logistic Platform Shopee เปิด Shopee Express Lazada มี Lazada Express นะครับ เรียกได้ว่ามีบริการครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำทำให้คนอยากจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยคือเข้ามาที่ Ecosystem หรือระบบนิเวศของ Lazada กับ Shopee ได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยก็แปลว่าอะไรครับ สิ่งที่เราเห็น Lazada กับ Shopee พยายามไปกินส่วนแบ่งเค้กของ Google กับ Facebook และ Google กับ Facebook ก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ Facebook จะเปิดตัวแพลตฟอร์ม Facebook Shop ขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ Facebook มีการเปิด Facebook Shop ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านกันแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ แปลว่าธุรกิจต่างๆจะสามารถขายสินค้าปิดจบบนแพลตฟอร์มของ Facebook ได้เลยทันทีแบบ seamless ไร้รอยต่อนะครับ บนแพลตฟอร์มของ Facebook Facebook จะกลายเป็นแพลตฟอร์ม Commerce อย่างเต็มตัวนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง Facebook Shop มี Facebook Marketplace Payment ก็มีแล้วคือ Facebook Pay แบบนี้นะครับ แพลตฟอร์มของธนาคารล่ะ ไม่ว่าจะเป็น K Plus หรือ เอส ซี บี ก็มีการขยายตัวไปอย่าง เอส ซี บี ก็มี Robinhood นะครับ หรืออย่าง Grab ก็ขยายตัวไปไปเป็น Grab Mart Grab Food นะครับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซูเปอร์มาร์เก็ตทำตัวเองเป็น e-commerce อย่างเต็มตัว รวมทั้งขยายตัวไปเป็น advertising platform แล้วยังมี Grab Ad เป็นต้นนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ที่แพลตฟอร์มจะพยายามทำตัวครับ ให้กลายเป็นสิ่งอื่นๆที่ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในมุมของธุรกิจคุณก็ต้องเริ่มมองแล้วว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการขยับขยายสร้างให้ธุรกิจมาเอื้อให้ธุรกิจเราเติบโตได้อย่างไรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ต้องคอยติดตามกันถึงเทรนด์นี้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ครับกับ ห้า เทรนด์ e-commerce ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมทวนให้นะครับ ห้า เทรนด์ เทรนด์ที่หนึ่ง e-commerce boom เติบโตสูงมากสร้างการแข่งขันที่สูงมาก เทรนด์ที่สอง direct to consumer เทรนด์ที่สาม from search based shopping to discovery based shopping เทรนด์ที่สี่ from influencer marketing to influencer commerce เทรนด์ที่ห้า convergence of platform นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม Start with Wai Podcast ไว้ได้ในทุกๆช่องทางเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดไม่พลาดนะครับ episode ใหม่ๆที่ผมจะมีปล่อยออกมาในทุกๆสัปดาห์ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกัน สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.